ผมฮู้จักว่ามันชื่อผักหยัง ผักไชยาดิครับ <laughs> ผักไชยาครับ ผักไชยา กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube มื้อนี้ Chef Got นี่ครับ มาผัด เอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่ บ้านผมเอิ้นใบอันอิหยังก็ ต้นผงชูรสซั่นนะฮะ สิมาผัดใส่หมู เอิ้นเป็นคะน้าติ คะน้าอิหยังวะ ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ เดี๋ยวสิเก็บตรงนี้ไปผัดครับ ก้านยาวๆ ก้านใหญ่ๆนี่เนาะ นี่นะฮะ ก้านใหญ่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันครับ ผัดใส่หมู ไปพี่น้อง นี่ครับ เราเก็บมา แล้วก็เด็ดใบใหญ่ๆเนี่ยออกครับ เด็ดใบออกหมดเลย ใส่ต้ม ใส่หยังก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง ใส่ต้มไก่เนาะ นี่ผมจะเอาส่วนนี้นะครับ นี่ แค่นี้ครับ ส่วนก้านนี่เราก็เอาได้เลยครับ ก้านใหญ่ๆนะครับ มันก็คือคะน้าแล้วเนาะ นี่ครับ ใสๆ คือคะน้านะครับ เคยกินบ่ครับ ผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ แซ่บบ่ ผู้ใดมักหรือบ่มักก็ได้ นี่ฮะ มันที่คือคะน้านะครับ ก้านใสๆ ผ่าครึ่งนะครับ ให้มันสุกเร็วเนาะ พวกใบที่ผมบอกเลยครับ นี่ เอาก้านอ่อนๆมันเถอะครับ กับยอด นี่ฮะ ได้แล้วครับ ลักษณะก็สิออกจั่งซี้แหละครับ คือจั่งเฮาผัดคะน้าครับ ผมฮู้จักว่ามันชื่อผักหยัง ผักไชยาดิครับ คือต้นผงชูรสแล้วครับ บ้านผมเอิ้นต้นผงชูรสเนาะ โอเคครับ ของเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้เฮาสิบ่ใส่พริกนะครับ โอ้ แมงวันหลายแท้วะ เฮาก็สิมีกระเทียมครับ หมูเฮาก็หั่นไปแล้วตามใจชอบครับ มีชูรส ซอสฝาเขียว น้ำมันงา ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ เปิดแก๊ส ผมใส่น้ำมันมะพร้าวนะครับ กระเทียมสาดลงไปเลย สั่นเลยครับ มืด มืดนะ มันย้อนแสงเนาะพี่น้อง ย้อนแสง มืด กระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ ใส่หมูลงไปเลย เพิ่มรสชาติให้หมู ซีอิ๊วขาวครับ จักหน่อย หมูสุกแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ผักเนาะ เร่งไฟแรงไปเลย ปรุงครับ ใส่ของเราไปเลย ชูรส 2 ช้อน ใส่เลย น้ำตาล แล้วก็หมักนะครับ ใส่เข้าไปเลย มักรสใดก็ได้ ซอสครับ น้ำมันหอย สีเยอะๆ จักหน่อย น้ำมันงาครับ เพิ่มกลิ่น ใผมักมีน้ำราดเข้ากับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ก็ใส่เพิ่มน้ำลงไปนะครับ เพิ่มน้ำลงไปได้เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอซิมจักหน่อยนะครับ ยอดครับ ง่ายๆ ครับ ผักบ้านเฮา เลาะบ้านเฮา ซื้อเอาแต่หมูนะครับ เสร็จแล้ว ปิดแก๊สครับ ตักเสิร์ฟเลย สุดยอดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เสียดายมันย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กับข้าวแลงครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าไผมักพริกอะ ใส่เข้าไปครับ เพื่อความสวยงามเนาะ จักหน่อย นี่พี่น้อง โอเค เสร็จแล้วครับ ผัดต้นไชยาครับ หรือต้นผงชูรสที่บ้านผมเอิ้นนะครับ นี่ใส่หมูครับผม จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Chef Got นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ